นี้เนี่ยเรามารีวิวตัวละครอย่างซงจินอูนะครับและก็ไม่ได้รีวิวธรรมดานะตัวละครตัวนี้ EVO แล้วเช่นกันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับน้องคอรวิทนะครับหรือว่าน้องคอรดำด้วยละกันถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเอาว่าน้องคอรวิทแหละน่าจะดูดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับซงจินอูนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเลเวล4นะครับก็เรียกได้ว่าให้เห็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเก่งยังไงนะครับแล้วก็ skill เนี่ยเป็นยังไงน่าหาไหมเดี๋ยวในนี้เราจะสามารถบอกกับทุกคนได้เช่นกันนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับนี่เลยคือซงจินอูที่ EVO แล้วเช่นกันนะครับก็คือ Shadow Monarch Awake นั่นเองครับ Secret เนาะเป็นตัวละครสายกายภาพนะครับแล้วก็ Secondary คือ Shadow เฮ้ย หมายความว่ามันสามารถเรียกเงาได้อย่างนั้นเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องมาดูกันครับมา Let's go ไปดูกันเลยครับแน่นอนครับตัวซงจินอูเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าได้มาจากไหนนะครับหลักๆคือเราต้องเริ่มก่อนเลยนะครับว่ามันได้มาจากไหนแล้วก็คือวิ่งไปหาที่อีเวนต์ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยวิ่งไปหาที่อีเวนต์ตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วคุยกับซงจินอูครับแล้วก็ซื้อ gem มาได้เลยนะครับหรือว่าซื้อเจ้าตัว portal เนี่ยทั้งหมด150 gem นะครับพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเก็บ Enemy Soul ซึ่ง Enemy Soul เนี่ยได้จากไหนครับได้จากการลง portal ตัวของซงจินอูก็ได้จากใน portal เช่นกันนะครับผมแล้วก็ได้ดาบนี้ไปถึงจะ EVO ได้นะครับแล้วยังไม่พอนะต้องเหมือนว่าจะใช้เจ้าตัว Enemy Soul เนี่ยที่แลกกับดาบด้วยเนี่ย100 อันนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือทั้งหมดต้อง225 อัน การลงประตูหรือว่า portal ขั้นต่ำคือ50 ครั้งนั่นคือขั้นต่ำนะที่จะได้เพราะว่าเห็นว่าได้กันต่ำสุดเนี่ยคือ 1-3 เลยนะครับแล้วก็สูงสุดเหมือนว่าจะได้ 6-9 นะอันนี้โดยประมาณแต่ก็เอาเป็นว่ามันสัก 1-6 ละกันประมาณนี้นะครับที่จะได้มานั่นเองเนาะอ่ะแน่นอนครับเราจะไปรีวิวซงจินอูในด่านนะครับของนาเมกนั่นเองนะครับจะได้ดูแบบง่ายๆแหละสว่างตาหน่อยละกันนะครับแน่นอนถือเป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนน่าจะตามหากันอยู่แล้วก็อยากจะรู้หรือเปล่าครับว่าเก่งหรือเปล่าซึ่งผมเองก็อยากจะรู้เช่นกันเราไปดูกันครับว่ามันน่าหาจริงไหมและโหดที่สุดหรือเปล่าซึ่งแน่นอนมันคือตัวละครลับตัวแรกของเกมนั่นเองนะครับเราไปดูกันว่าน่าหาหรือเปล่าหรือว่าน่าเล่นหรือเปล่านะครับเหมาะสมกับการที่ EVO ยากแบบนี้หรือเปล่ามาดูกัน ฮัลโหล บะโอเคไม่บักตกใจนึกว่าบักนะครับเกมมันชอบบักนะต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะวางตัวเหล่านี้ไปก่อนนะเฮ้ยไอดีนี้คือลุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพูดไปเล่นไปดวงดีนะ ไอดีนี้ดวงดีมากนะครับพูดเป็นเล่นไปนะฮะอ่ะวางพวกนี้ในการจบมอนตั้งแต่ขั้นแรกให้แบบง่ายๆไวๆแล้วกันนะครับจะได้จบไวๆแล้วจะได้วางนะฮะให้มันตึงๆนั่นเอง อ้าวหลุดงี้ก็ดีดิดีก็บ้าแล้วฮัลโหลเอาไหม อ่ะจริงๆเราควรวางหัวมุมเหมือนเดิมเลยนะอาจจะไม่เป็นไรครับเราเชื่อว่าตัวเรามันก็ตึงตัวเรามันก็ตึงนะครับยัดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยวางตัวตั้งทีเดียวนะฮะมาเดี๋ยวระหว่างนี้ครับจะทำการกรอนะครับจนกว่าจะอัพตังเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวซงจินอูกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตัวละครอย่างซองจินอูกันเลยแล้วกันนะครับน่าจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่า ใช้ตังอัพเยอะที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเป็นตัวละครกรอบแดงแล้วก็เป็นตัวละครที่หายากที่สุดในเกมนี้ด้วยเช่นกันมันไม่ได้หายากขนาดนั้นหรอกนะหลายๆคนก็ได้กันมาแล้วแต่ว่าสิ่งที่เกมนี้ทำมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวแรกที่ EVO ยากไม่ได้ยากเลยที่เรียกว่า EVO นานที่สุดละกันนะครับประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ขออัพ10ก่อนอ่ะตันเรียบร้อยแล้วนะครับมาในการรีวิวตัวละครเนี่ยนะครับแน่นอนเราขายพอดีไปก่อนจะได้เห็นเนาะอ่ะเราจะวางซองจินอูตรงนี้ละกันนะครับง่ายดีให้เห็นจุดให้เห็นภาพที่สุดนะครับ วงการโจมตีถือว่าใหญ่มากนะครับแต่ว่าเลเวลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นในการเคลียร์มอนไปก่อนละกันนะครับนะง่ายดีไล่เคลียร์มอนไปด้วยจะได้จบไวๆนะสำหรับ skip wave เนาะในขั้นแรกเนี่ยคือการวางมา damage 900 กว่าๆแล้วถ้าเทียบกันกับตัวที่เลเวล1หลายๆตัวนะครับเรียกได้ว่าซองจินอูเนี่ยหรือเลเวล4เนี่ยคือหลายๆตัวเนี่ยจะยังแบบไม่ได้ขึ้นหลักพันนะสำหรับตัว mythic ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะหลักพันแล้วในเลเวล4แล้วก็ถือว่าเป็นเลเวลหรือว่าเป็น damage ที่เยอะแล้วเช่นกันนะครับนะสำหรับซองจินอูนะแล้วก็ตัวเนี้ยขั้นแรกจะเหมือนนะครับเรียกว่าเหมือนกับตัวละครแรกๆเลยนะนั่นแหละซองจินอูเนี่ยยังไม่ได้มาเนาะหรือว่าตั้งแต่ยังไม่ได้ EVO นั่นแหละเอาง่ายๆขั้นแรกก็คือตีแบบนี้อยู่แล้วครับและซองจินอูเนี่ยวางได้น่าจะ3ตัวนะครับเหมือนกันเนาะน่าจะโอเคเป็น3ตัวเหมือนกันนะครับนี่ที่เรารู้เลยนะ ตามนั้นฮะมาต่อไปนะครับซองจินอูในการอัปเกรดขั้นที่2นะครับก็น่าจะเหมือนกันแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะแล้วก็ขั้นที่2นะเมื่อกี้ขั้นที่1เนาะขั้นที่2ครับได้เป็น damage 2003นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมอัปเกรดขั้นที่3เนี่ยเป็น Shadow Slash ครับจะเป็นท่าที่ลดระยะตัวเองนะครับแต่จะตีแรงโดยเป็น Full AOE แบบวงเล็กๆแบบนี้ซึ่งตอนที่ผมเล่นก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูง่อยจังวะแต่แน่นอนตัวละครเป็นตัวลับเนาะมันก็ต้องหลังจาก EVO ค่อยว่ากันนะครับนะมาอัพขึ้นไปเรื่อยๆครับ อัพขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่คือ damage นะต่อมาครับจะเป็น Shadow Dash ซึ่งท่านี้ครับจะเป็นท่าที่ได้นะครับหลังจาก EVO แล้วนะครับเรามาดูครับแล้ว ดูระยะการโจมตีดิจาก 18.1 นะครับเป็น 61.7 เลยนะครับตึงมากนะแต่ตังอัพก้อนข้างแพงนะเอ้า ท่านี้ตีเป็นลายเฉยนะฮะ ตีเป็นลายเหรอเอ้าตีทางตรงนะฮะเป็นยังไง skill เป็นการแบบคล้ายๆแบบจะตีแบบแทงไปข้างหน้านะครับ มันไม่ได้แทงดิมันเหมือนกับมันพุ่งเข้าไปเนาะเป็น dash แบบนั่นแหละเป็นท่าพุ่งเข้าไปตีอ่ะก็แต่ฮิตเดียวใช่ไหมจากที่ดูคือเหมือนฮิตเดียวดูเลือดเหลืองนะ ชึบ เฮ้ยมันก็หลายฮิตอยู่นะไม่ใช่ฮิตเดียวนะมันก็ตายอยู่นะ เฮ้ยหรือมันฮิตเดียววะเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ะหรือเป็นเพราะเอสมันตีวะไม่ใช่ดิ ไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคนว่ามันกี่ฮิตอะดูเลือดเหลืองนะดูเลือดเหลือง เฮ้ยมันหลายฮิตอยู่นะเพราะว่าเห็นมันตีอาจจะเป็นแบบฮิตเล็กๆน้อยๆเนาะที่ตี เนี่ยมันก็หลายฮิตอยู่นะแต่ว่ามันมี damage เล็กๆน้อยๆโผล่มาด้วยนะ เออเนี่ยมี106มี196ด้วยอะไรเงี้ยเนาะเออแบบมันมี damage เล็กๆน้อยๆออกมาด้วยนะครับเนี่ยจากที่ดูนะเออนะครับอ่ะต่อมาครับอัปเกรดขั้นที่7ครับประมาณนี้เลยนะครับอัปเกรดขั้นที่8ครับแล้วก็ต่อมาครับอัปเกรดขั้นที่9จะเป็น Monarch Slash นั่นเองครับ cooldown ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมากเลยนะครับแต่ damage เนี่ยคือก็เพิ่มเยอะแหละแต่ก็ใช้ตังค์อัพค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ cooldown ใช่ cooldown ไม่เพิ่มเยอะระยะการโจมตีเพิ่มมาเป็นจาก67เป็น72ก็เพิ่มมาประมาณสัก5แหละเออไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะดูครับรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็น Circle LE แล้ว นะครับผม แล้วก็เหมือนจะเป็นกระโดดเข้าไปตีเฉยๆอ่ะเออเหมือน Shadow Step ป่ะอันนี้เหมือนเกม Solo Leveling เลย แค่นี้เองเหรอตีฮิตเดียว แต่ damage อันนี้ง่อยเพราะว่ามันเป็นเลเวลน้อยนะครับแต่ว่าดูเฉยๆอ่ะมันดูเหมือนตียังตีฮิตเดียวอยู่อ่ะเออ ไม่รู้สิไม่รู้นะทุกคนคิดว่ายังไงครับเห็นจนมาถึงอัปเกรด9แล้วผมยังรู้สึกเฉยๆนะไม่ได้รู้สึกถึงความโหดเลยผมรู้สึกว่าเล่น S เล่น Enel เนี่ยผมว่าดีกว่านะในแบบการเก็บเพชรการเก็บอะไรเงี้ยตัวนี้ก็แค่แบบรอคอนเทนต์ในอนาคตมาเนาะเออมาอัปเกรดขั้นที่10นะครับ อัปเกรดขั้นที่11ครับ เฮ้ยถามจริง เดี๋ยว เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย ถามจริง เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยเกม dev อันนี้ผมถามจริงมีแค่นี้จริงของความสามารถอะหรือมันมีความสามารถมากกว่านี้ที่เราไม่รู้ คืออัพมาจนสุดตีฮิตเดียวงี้หรอตีแอร์ไหมเนี่ย ไม่แอร์ด้วย what the fuck แล้ววงการโจมตีคือเดี๋ยวผมอัพ S ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนวงการโจมตีไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคุณดู S แล้วกันนะฮะ คุณดูวงการโจมตีของ S ดิ นี่ตัวละครที่ผมให้เป็น meta ที่สุดนะตอนนี้นะ เออ คุณดูวงการโจมตีดิโอเค S อาจจะตี 7.8 เพราะว่าได้ buff มาแต่ว่าถ้าไม่ได้ buff เนี่ยก็จะประมาณ 5-6 นะครับ เออแต่คุณดูวงโจมตีนี่ของ S นะแล้วคุณดูตัวนี้ดิโอ้โหเล็กมากอะ แต่ว่าผมเชื่อครับว่า damage นี่คือแรงจริงๆแหละผมเชื่อนะ เออผมเชื่อว่า damage มันแรงจริงๆอะแต่ก็ไม่รู้ดิโอเคได้ buff ดีสุดมาได้ซีนิดมาตีเร็วแน่นอนครับวงเล็กเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่ะผมรู้สึกค่อนข้างเอาจริงๆผม ไม่ได้อะไรนะแต่ว่ารู้สึกผิดหวังกับ skill ตัวละครนะครับเอาจริงนะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะคือ ใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยแล้วได้ซงจินอูแบบ skill สวยๆแบบนี้เข้าไปอ่ะผมรู้สึกว่าเขาอาจจะเลิกเล่นหรือว่ารู้สึกอาจจะเสียดายนะผมไม่รู้ว่าเจ้าของ ID เขาเสียดายหรือเปล่านะแต่ว่าเขามี S ที่ดีอ่ะคือผมก็ยังเชียร์ S อยู่อ่ะแต่แน่นอนผมเชื่อว่าซงจินอู damage เวอร์แน่ๆผมเชื่อครับน่าจะเป็นหลักแสน up up อ่ะเออแล้วยิ่งถ้าคุณได้ buff ลุงมาเงี้ยผมน่าจะตึงแน่ๆนะครับถ้าดูจากอันนี้แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่า skill หรือว่าวง skill มันดูไม่ค่อยอลังการหรือแบบไม่ค่อยเหมาะสมกับเป็นตัวรับสักเท่าไหร่อ่ะก็แค่แบบมันรับที่ชื่อเพราะเป็นซงจินอูไงอันนี้ส่วนตัวนะผมยังรู้สึกว่า S เนี่ยไม่ใช่เพราะว่า S damage เยอะกว่านะแต่ผมรู้สึกว่า S เนี่ยมันมีเผาไหม้เออมันมีตีหลายฮิตมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เก่งกว่าในหลาย ๆ ด้านนะ แต่แน่นอน damage สู้ซองจินอูไม่ได้ครับ ตังในการอัพ S เนี่ย อัพตันสุดคือถ้าเซลเนี่ยประมาณ 16,000เนาะแต่ซองจินอูนี่แพงนะ 28,000นะครับ ตังก็น่าจะเป็นแสนอะในการอัพเนาะเป็นแสนเลยแหละ รู้สึกว่ามัน ไม่รู้นะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ รู้สึกว่าเป็นหนึ่งตัวที่รู้สึก fail นะ อันนี้รู้สึก fail จริงๆ ผมรู้สึกว่าการรีวิวตัวละคร mythic อย่าง S อย่าง A เนลอะผมรู้สึกว่า skill มันสวยกว่าเลยนะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่สวยขนาดนั้นนะดิ เนี่ย วงการโจมตีไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยครับ ผมไม่รู้ว่าในอนาคต dev จะปรับหรือเปล่านะแต่ปรับเรื่องการวงโจมตีหรืออะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้จริงๆ เพราะว่าถ้าดูจากวงการโจมตีอะมันเล็กนะครับ มันตีเร็วแหละ อ่ะโอเค มันตีเร็วแต่มันตีฮิตเดียวเนี่ยแหละ ประเด็นคือที่ผมสงสัยตรงนี้ที่ว่าตีฮิตเดียว ซึ่งถ้าเจอตัวโล่หรือตัวอะไรเข้ามานี่ก็คือจบอะถูกปะเนี่ยผมให้ดูนะ ผมขายตัวนี้ให้ดูตัวนี้ครับ ดูเลือดเหลือง มันก็ตี2ฮิตนี่หว่า มันไม่ได้ตีฮิตเดียว มันตี2ฮิตอะแต่ว่ามันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ แต่บางทีเลือดเหลืองก็ตาย เลือดเหลืองบางทีก็ไม่ตายผมงงอะ หรืออาจจะมี skill อื่นนอกเหนือจากนั้นวะผมก็ไม่เห็นนะ แต่ว่ามันมีคำว่า shadow เข้ามาด้วยอะ มันมีคำคือ พูดว่าไงดีอะ Shadow Monarch มันจะมีแบบ secondary คือ Shadow เข้ามาด้วย แต่ทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเลยวะ คือแบบอย่างน้อยเสกเงาหรืออะไรงี้ก็ได้อะคือแบบเฮ้ยเอาเงามาช่วยโจมตีหรือมันมีตัว summon ออกมาหรือเปล่าก็ไม่มีนะ โอ้ตอบยากว่ะ ทุกคนเนี่ยดูดิ เนี่ยโอเค อันเนี้ยมอนหลุดไม่แปลกหรอกแต่ว่าถ้าดูจาก damage ตัวเองคือ12,000นะ ดูดีๆนะ นี่คือ damage 12,000เว้ยคือมันตีเลย cap ไปแล้วอะแต่ดูมอนหลุดเราแล้วกัน ก็นั่นแหละครับ คือ damage สูงก็จริงแต่คุณดูนะ คือมันไปแพ้เพราะตัวเลือดเหลืองเพราะมันต้องไปตีหลายฮิตอะ ไม่รู้นะ เอาดูแค่นี้แล้วกันเลือดมอนน้อยแต่ถ้าตีจริงๆก็อาจจะหลุดหมดหมายความว่าคุณอาจจะต้องใช้พวกหนวดดำนู่นนี่ช่วยหรือว่าคุณต้องวางหลายตัวแน่ๆครับคุณวางตัวเดียวไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณวางหลายตัวเนี่ยมันจะจบไวเพราะว่าหลายตัวเท่ากับมีหลายฮิตแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะการวางหลายตัวเท่ากับมีหลายฮิตครับ ตามนั้นมันก็จะจบมอนแล้วสุดท้ายมันก็จะไปจบข้างหน้าได้เพราะการรีวิวของผมมันก็รีวิวให้เห็น1ตัวละครให้เห็น damage ไงแต่ว่าถ้าคุณเล่นการวาง3ตัวเนี่ยมันโกงแน่นอนครับมันเคลียร์มอนไวมันจบมอนได้ดีแต่ว่าถ้าคุณลองคิดสภาพดิว่าดันนั้นๆคุณสามารถลงได้แค่1ตัวเท่านั้นอะมอนหลุดนะวงโจมตีเล็กไม่ได้เก็บมอนได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าวงโจมตีมันมีแค่เนี้ย ถ้ามอนหลุดอะมันก็ค่อยๆขยับขยับขยับมาเรื่อยๆครับนั่นคือข้อเสียของตัวละครวงเล็กครับเนี่ยดูดีๆนะเนี่ย ตีมาปุ๊บ เห็นปะตัวพวกเนี้ยมันไม่ได้ตายนะผมไม่ได้ต้องการเป็น Full AOE หรืออะไรนะครับแต่ว่าให้เห็นความสามารถครับว่านี่คือมันต้องเล่นคู่กับตัวอื่นด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเองสำหรับซงจินอูนะสำหรับผมก็ถ้าพูดตรงๆคือ <laughs> ค่อนข้างที่จะผิดหวังพอสมควรนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวลับก็ถ้าพูดตรงๆคือ เล่นรอ Anime Vanguard นะครับผมเพราะว่า Anime Vanguard ตอนนี้ที่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาก็ ใช้ได้นะครับเรียกว่าใช้ได้มีความหวังในการรอได้เช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับซงจินอูเกม Anime Fantasy นะครับ map ของคนไทยนะครับณตอนนี้เนาะซึ่งก็อย่างที่บอกไปคือต่างชาติเนี่ยเขาได้ลองเข้ามาเล่นกันแล้ว แต่ก็มีเรื่องนะครับที่เขาบอกว่าเอ้ย skill มันไม่สวยมั่งมันนู่นนั่นนี่ก็ผมเองก็เริ่มจะเห็นด้วยแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะคล้ายๆ AA ก็จริงนะแต่เรียกได้ว่ายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ AA ละกันแบบนี้ผมไม่ได้ว่าคนไทยนะเว้ยแต่คือดีแล้วแหละครับที่ทำเกมขึ้นมาขอให้เกมไปต่อได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้า IAV หรือว่าแบบอื่นเข้ามาแล้วมันไม่ได้ว้าวจริงๆเราอาจจะกลับมาที่แบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เลิกนะเล่นต่อไปเรื่อยครับเล่นรอ map อื่นๆด้วยเช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือการรีวิวตัวละครของซงจินอูครับเห็นไหมมอนเริ่มหลุดแล้วเห็นไหมพอมีตัวเลือดเหลืองมาเริ่มหลุดแล้วนะครับนี่คือให้เห็นกันไปเลยครับว่าถ้าเป็นตัวเดียวจริงๆหรือคุณได้ buff unique มาหรือ buff ซีนิตมาที่วางได้แค่ตัวเดียวอ่ะมันก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ยเข้าใจป่ะต่อให้ตีเร็วกว่านี้ก็ตามคุณก็จะไปแพ้ตัวเลือดเหลืองอย่างเงี้ยที่มันจะหลุดนะครับอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณน้องโกลวิทด้วยแล้วกันนะครับที่เอาเข้ามาผมเห็นน้องเขาบอกว่า แม่นะฮะคือแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเซอร์ไพรส์ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าเซอร์ไพรส์ยังไงผมคิดว่าน้องเขาน่าจะผิดหวังเหมือนผมแหละไม่รู้นะแต่น้องเขาบอกว่าถ้าพี่ได้เล่นทรงแล้วพี่จะเซอร์ไพรส์ครับน่าจะอารมณ์คล้ายๆกันอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณมากนะที่เอา ID มาให้รีวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ